กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับหมานหมานเฮงเฮงนะครับงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ทองก้อนเพชรสุพรรณนะครับ หลักสิบล่างนะครับ ทองก้อนเพชรสุพรรณนะครับ หลักสิบล่างนะครับสามตัวให้มานะครับท่านผู้ชม ศูนย์ สอง หก เจ็ด เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ หก แปด สอง แปด ศูนย์ สี่ สี่ หก ศูนย์ ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด สองตัวนะครับ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หก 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 สี่ สี่ หก สาม หนึ่ง สี่ นะครับ ทองก้อนเพชรสุพรรณนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ตรงโต๊ดล่างนะครับ เพชรสุพรรณนะครับ เพชรสุพรรณนะครับ ตรงโต๊ดล่างนะครับ ให้มานะครับสองตัวนะครับ เจ็ด สาม เจ็ด หก ศูนย์ สาม ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ สาม หก นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เพชรสุพรรณตรงโต๊ดล่างนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับสามตัวโต๊ดนะครับ ให้มานะครับสามตัวโต๊ดนะครับห้า สาม หนึ่ง ห้า สาม สอง ห้า สี่ หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า สาม หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสามตัวโต๊ดหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ อาจารย์กรพลังเลขนำโชคนะครับ เด่นนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ให้หลักสองหลักสามนะครับ ให้หลักสองหลักสามนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์กรกาฬสินธุ์อาจารย์กรพลังเลขนำโชคนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับมาดีหลักสิบล่างนะครับมาดีหลักสิบล่างนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลักสามหลักสี่นะครับให้หลักสามหลักสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับมาดีหลักสิบล่างนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขปักหลักสิบนะครับเลขปักหลักสิบนะครับให้มานะครับหลักร้อยให้หลักสามนะครับหลักสิบให้หลักสี่หลักหน่วยให้หลักเจ็ดหลักร้อยให้หลักสามหลักสิบให้หลักสี่หลักหน่วยให้หลักเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขปักหลักสิบนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกหกนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับบอลมหาเฮงนะครับบอลมหาเฮงนะครับ วิ่งลูดนะครับให้หลักห้าหลักหกนะครับวิ่งลูดให้หลักห้าหลักหกนะครับจับคู่นะครับห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับบอลมหาเฮงนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดนี้มันมันเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ สุดท้ายได้สุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ